แจกสูตรเมนูแกงไตปลาเมนูภาคใต้รสเข้มข้นจ้า วันนี้เจ๊ทำแบบเผ็ดสุดๆ ตอบโจทย์คนชอบทานเผ็ดกันเลยนะจ๊ะ ทำง่ายกว่าที่คิด ทำกินเองได้ที่บ้านแน่นอน สีเข้มๆน่าทานแบบนี้ ไปลองชมวิธีทำกันดูนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกหั่นฟักทองเตรียมไว้ก่อน ได้มาแล้วปอกเปลือกออกให้เรียบร้อย จากนั้นหั่นเป็นชิ้นได้เลย ตามด้วยหน่อไม้ต้ม เจ๊หมูจะหั่นเป็นท่อนเล็กๆนะคะ มะเขือเปราะ หั่นส่วนขั้วออก คว่ำลงแล้วหั่นแบ่งเป็นสี่ซีกจ้ะ ใส่ลงในน้ำเย็นค่ะ เพื่อไม่ให้มะเขือดำคล้ำ นำไปแช่ทิ้งไว้นะคะ เตรียมไปแกงกันเลย เทน้ำลงในหม้อ เปิดไฟกลาง ใส่ตะไคร้ลงไป ข่า ใบมะกรูด ขยำพอให้ได้กลิ่นหอมนะจ๊ะ มะขามเปียกค่ะ ขั้นตอนนี้ต้มไปเรื่อยๆ รอจนน้ำเดือดนะคะ จากนั้นใส่ไตปลาทูลงไป ห้ามคนเด็ดขาด รอจนกว่าไตปลาทูจะละลายดี เมื่อละลายดีแล้วปิดไฟจ้ะ ยกลงไปกรองน้ำเครื่องต่างๆออก เราก็จะได้น้ำแกงไตปลาที่ใสน่ารับประทาน เทใส่ลงหม้อ ใส่พริกแกงไตปลาลงไปเลย เป็นแบบสำเร็จรูปนะจ๊ะ สะดวกดีไม่ต้องตำเอง จากนั้นกดกดคนคนให้พริกแกงไตปลาละลายดีได้เลย ขั้นตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยทุกคน คนให้ละลายเข้ากันนะ ต้มทิ้งไว้จนน้ำแกงเดือด จากนั้นใส่ฟักทอง หน่อไม้ รอจนฟักทองและหน่อไม้สุกก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่มะเขือเปราะลงไป ถั่วฝักยาวหั่น ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใบมะกรูด ฉีกแล้วใส่ลงไป จากนั้นคนไปเรื่อยๆ แล้วก็รอให้ผักต่างๆสุกดีนะคะ เมื่อผักต่างๆสุกดีแล้วใส่เนื้อปลาทูลงไป ขั้นตอนนี้ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะ เมื่อเข้ากันดีก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟ ดูสีสิคะ สีเข้มน่ารับประทานมาก นี่จ้าจัดเสิร์ฟลงถ้วยกันได้เลยนะ น้ำลายสอไปหมดแล้วเนี่ย สีสันจัดจ้านน่าทานค่ะ เรื่องรสชาติก็แซ่บไม่แพ้กันเลยนะ ลองทำตามเจ๊หมูกันได้เลยจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ